นี่ครับ การแกะลายเทียน เป็น แกะลายเทียนแบบติดพิมพ์อะเนาะ ว่าจะแกะสลัก เป็นการ การทำเทียนแบบติดพิมพ์นะครับ ของวัดมหามนาราม วัดป่าใหญ่ของจังหวัดอุบลปีนี้ครับ นี่คือหม่องแกะเทียนเพิ่นครับ อืม บรรยากาศการทำเทียน แกะเทียน ประชาชนก็ใครอยากแกะร่วมแกะเทียน ก็มาแกะได้ ครับ นะครับ ครับ นี่ ก็เพิ่นก็เพิ่งเริ่มเนาะก็บ่ทันได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ เพิ่งเริ่ม สร้าง ก็สิทันพอดีนะครับทันแห่เข้าพรรษาพอดีนะครับ นี่ก็คือการต้นเทียน ของวัดมหามนารามนะครับ ปีนี้ ประเภทติดพิมพ์ครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายนาม ผู้สนับสนุนต้น เทียนวัดมหาวนาราม ประเภทติดพิมพ์ขนาดกลาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ครับเพิ่นได้ ได้นามชื่อเพิ่นจะเอามาติดไว้นี่ ครับ ตอนนี้บ่ทันได้ติดอยู่ กำลังเริ่มทำครับกำลังเริ่มเฮ็ด นี่ครับมองประชาชนผู้ใด เอ่อแถววัดอยู่ไกลวัดอยู่ไกลเคียงเนี่ยใครอยาก ซอย ติดพิมพ์แกะพิมพ์ ต้นเทียน แบบพิมพ์เทียนก็เชิญเลยเด้อครับนี่ นี่ครับ วันนี้หมองนั่งจัดหมองนั่งให้อย่างดี ครับ นี่ก็ข้างในก็อันนี้ที่มองเห็นนี่ก็คือพระอุโบสถนะครับด้านข้างครับ พระอุโบสถกับพระวิหารมใหญ่แปลงครับด้านข้าง อืม เทิดพระเกียรติ เจ็ดสิบสองพรรษา นะครับ เมืองเทียนเมืองธรรม งามล้ำ เมืองสี่แสง หนึ่งร้อยยี่สิบสามปีประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลนะครับปีนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบสามปีแล้ว โอ้เก่าแก่อยู่นะครับเนาะ ถ้าข้างในบ่อยากเข้าไปกวนสร้างเพิ่น มันกำลังเฮ็ดอยู่ เชิญเด้อครับปีนี้มาเที่ยว งานแห่เทียนจังหวัดอุบลราชธานีครับจัดยิ่งใหญ่ครับปีนี้คือเก่า จัดคือเก่า ครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง พี่น้องเพื่อนฝูง เอฟ ซี ที่อยู่ทางไกลทางไกล ปีนี้ก็ อย่าลืมมาเด้อนี่ครับสร้างมันกำลัง เฮ็ดกำลังปั้นอยู่ บรรยากาศประชาชน นี่ก็บ่มีคลิปหลายคลิปสั้นๆนะครับ นี่ บรรยากาศพุทธศาสนิกชนนะครับ มาแกะสลักมา แกะแบบพิมพ์ของเทียนนะครับประจำ วัดมหามนารามวัดป่าใหญ่นะครับ ในงานแห่เทียนพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ภายในวัด มหามนาราม เรียนเชิญเด้อครับ ปีนี้มัน แห่เทียนพรรษาเด้อครับ มา เที่ยวงานแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับ ปีนี้ก็จัดยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมครับ โอ้ ช้างใหญ่สองตัว นี่ก็คือบรรยากาศภายในวัด มหาวนารามนะครับวัดป่าใหญ่ ในช่วงเย็นๆหลังทำวัดสวดมนต์แล้วครับ ครับก่อนสิจบคลิปนี้ก็ ขอเรียนเชิญเด้อครับ ญาติธรรม เอฟ ซี แฟนคลับ พี่น้องลูกหลาน ที่อยู่จังหวัดภายจังหวัดอุบลราชธานีก็ หรือจังหวัดใกล้เคียงหรือทั่วไปคันอยากมาเที่ยว แห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีปีนี้ก็ เรียนเชิญเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ